มือถือ Android ค้าง ช้า กระตุก ใช้งานไปใช้งานมา บางทีมีโฆษณาแปลกๆ เด้งขึ้นมาระหว่างการใช้งานด้วย เพราะมีแอปแปลกๆ อยู่ในเครื่องนั่นเองครับ และแอปแปลกๆ พวกนี้เนี่ยจะมีแอปอะไรบ้าง วันนี้ครับพี่นนท์รวมให้กับทุกคนแล้วครับ เพราะว่าพี่นนท์จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เจอปัญหามือถือ Android ค้าง ช้ากระตุกใช้งานไปใช้งานมาครับสักพักหนึ่งมีโฆษณาเด้งขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับผมเพราะอะไรครับเพราะมีแอปแปลกๆอยู่ในเครื่องนั่นเองครับซึ่งแอปแปลกๆพวกนี้ครับเราไม่ได้เป็นคนดาวน์โหลดมาด้วยซ้ำนะครับไม่รู้มันดาวน์โหลดมาจากไหนไม่รู้มันมายังไงใช่ไหมครับวันนี้ครับผมมีวิธีการที่จะลบแอปพวกนี้ครับซึ่งการลบแอปพวกนี้ครับก็ไม่ได้ว่าลบกันง่ายๆนะครับบางครั้งคือบางแอปคือมันไม่อนุญาตเราลบอ่ะเออแต่วันนี้ครับผมมีวิธีการลบแอปพวกนี้มาแนะนำให้กับทุกคนครับซึ่งสามารถที่จะเพิ่มความเร็วให้กับมือถือของเราได้ด้วยครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอมือถือของผมให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับผมปึ๊บ อ่านะครับทุกคนขั้นตอนแรกครับให้ทุกคนนะครับผมมาปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือของเราก่อนนะครับนี่ผมจะเปิดครับทุกคนได้ดูนะฮะแล้วก็ปิดเลยครับปึ๊บปึ๊บปิดให้หมดนะครับทั้งอินเทอร์เน็ต Wi-Fi แล้วก็ที่เป็นอินเทอร์เน็ตจากสัญญาณมือถือของเรานะครับปิดให้หมดเลย แล้วหลังจากนั้นครับเราก็ปัดขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเฮ้ยแอปพวกนี้ครับผมแอปเกี่ยวกับความเร็วของเครื่องนะครับผมนู่นนี่นั่นนะครับผมทำให้เครื่องเร็วขึ้นนู่นนี่นั่นบางทีครับมันแจ้งเตือนขึ้นมาครับในระหว่างเราใช้งาน Facebook อยู่และเราเผลอเอาใส่กระเป๋า หรือมือเราครับเผลอไปโดนครับผมและหลังจากนั้นครับเขาก็อยากดาวน์โหลดแอปพวกนี้ให้กับเราอัตโนมัติเลยครับทุกคนโดยที่เราไม่ได้เป็นคนดาวน์โหลดนะบางแอปมันคือเข้ามาแบบงงๆอ่ะหลายๆคนแบบเฮ้ยไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนี้แล้วมายังไงนะครับถ้ามีแอปแปลกๆอื่นๆนอกเหนือจากนี้เพื่อนๆก็สามารถอย่าลบได้เลยครับที่เราไม่ได้ใช้งานเนาะที่สำคัญครับถ้าแอปไหนที่เราไม่ใช้งานแล้วก็ลบเสียก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของมือถือของเรานั่นเองครับเนาะก็จะเพิ่มความเร็วให้กับมือถือของเราขึ้นมาในระดับหนึ่งได้ด้วยนะครับโอเคครับแล้วการลบแอปพวกนี้ครับผมจะยกตัวอย่างเป็นแอปนี้นะครับกดค้างไปเลยครับที่แอปนะฮะแล้วหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาที่ข้อมูลแอปตรงนี้เลยครับปึ๊บ เมื่อเรากดมาที่ข้อมูลแอปครับให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่การใช้ พื้นที่การจะเก็บข้อมูลนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนั่นเองครับและหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยกดล้างแคชก่อนครับปึ๊บ เมื่อเรากดล้างแคชเสร็จครับ เมื่อเรากดล้างแคชเสร็จครับทุกคนให้เราเนี่ยกดล้างข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับปึ๊บ ปลอดโปร่งครับผมปึ๊บ เมื่อทุกอย่างเป็นศูนย์แบบนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทุกคนให้เราเนี่ยกลับมาด้านหน้าเลยครับผมปึ๊บ แล้วหลังจากนั้นครับให้เราทำการลบครับ ปึ๊บ ถ้าสมมติว่ามือถือบางรุ่นนะครับ ก็จะขึ้นเป็นถอนการติดตั้งนะครับ ผมนี่เนาะถอนการติดตั้งแอปนี้ใช่ไหมปึ๊บเราก็ยืนยันเลยครับ ผมกำลังถอนการติดตั้งครับ ปึ๊บหลังจากนั้นครับแอปนี้ก็จะหายไปแล้วครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับผม แล้วก็แอปอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิธีนี้ทำแบบนี้เลยครับ ผมในการลบเนาะก็คือกดไปที่เหมือนเดิมนะฮะยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งปุ๊บข้อมูลแอปครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ทุกคนให้ทุกคนนะฮะกดเข้ามาที่นี่เลยครับ ผมการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลครับ แล้วก็ให้เรากดล้างแคชครับ รอสักครู่หนึ่งครับผมอ่าเมื่อทุกอย่างเป็นศูนย์อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็กดล้างข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับ ให้มันเป็นศูนย์หมดอย่างนี้นะครับ แล้วแล้วก็เราก็กดมาด้านหน้าอย่างนี้ครับ แล้วก็กดลบได้เลยครับ หรือมือถือบางรุ่นนะครับ ก็จะขึ้นเป็นการถอนการติดตั้งให้กับ เรานะฮะเราก็กดถอนแอปไปเลยนะครับผมเนาะหลังจากนี้ครับผมมือถือของเราก็จะสามารถที่จะใช้งานได้แบบลื่นๆขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนโอเคครับทุกคนเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะฮะได้ผลยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลย สุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้าน J ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไนน์ โฟน Facebook J ไนน์ Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
J ไนน์ เรารับประกันห้าปีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย